โอเคมิว เดี๋ยวให้มิวเนี่ยทำตัวเหมือนอยู่ในห้องสอบนะ ให้มิวเนี่ยใช้ความรู้ในการทำข้อนี้ ให้อะไรให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล เหตุเป็นอย่างนี้มิวก็เลยเขียนอย่างนี้ลงมา โอเค ให้ตัวเหตุผล เป็นตัวดำเนินเรื่อง
ครับ
ใช้ความรู้อย่าใช้อารมณ์ โอเค ไม่ต้องเขียนยาวเพื่ออธิบายพี่ทำแบบตัวเองเลย โอเค เริ่มเลยครับ
ตัวที่มันเป็นมันจะมีสองอย่างคือห้า แปดกับห้าเลือกสามก็จะแบบเป็นสองแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วตัวนี้คือตัว C ตัว C ตัวนี้คือตัว C ตัวนี้คือตัว P แล้วรู้ถามว่าแล้ว ไอ้ที่มิวบอกว่าตัวเรียงมาเป็นการมาห้าคนพูดมาสองคนพูดมาแล้ว เรื่องใช้สูตรนี้ได้เหรอเป็นห้าเลือกสอง ทำไม อืม ถ้าถูกแล้วคือตำแหน่งถูกไหมเท่ากับเอาไปทำอะไรไม่รู้ไม่ถูกไหม ถ้าเอาไปทำตรงนี้แล้วก็ไปทำ ใช่ อันนี้คือใช้ตัว C ตัว C เนี่ย มันคือมันคืออะไรวะ ไม่อันนี้มันคือการเรียน อันเนี้ยการเรียนเราเรียงแล้วเว้ยมันมีสี่ตัว ตัวสุดท้ายใช่ใช่สอง B สองตัวก็เป็น ใช่ไหมแล้วส่วนนี้คือเจ็ด ไม่กี่ตัวเป็นแปด ตัวนี้ก็เป็นเจ็ด แล้วไม่ได้เพราะว่ามันจะได้ตรงเนี้ยสี่ตัวนี้แต่ตรงเนี้ยจะได้น้อยกว่าสี่ตัว อันนั้น เออไอซีมันคือแค่ B กับ C อะ เจ็ด
โอเคครับมิว อ่าเรื่องนี้อยู่ในบทอะไรครับพอจะรู้ไหม
เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงครับ
การเคลื่อนที่เส้นตรงแล้วกันเนาะแนวตรง <laughs> โอเคเส้นตรงแล้วกันเนาะทีนี้ขอถามว่าคำว่าโยนเนี่ย พูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยโยนของขึ้นเนี่ย จะต้องระวังเรื่องอะไร
ต้องระวังเรื่องความเร็วต้นนะครับแล้วก็เรื่องค่า G ด้วยครับต้องคิดเรื่องทิศทางให้ถูกครับ
โอเคครับ เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ในสูตรสุวัตใช่ไหม
ครับ
มันต้องคิดทิศถูกไหมคิดแบบเวกเตอร์เนาะ ทีนี้อ่ะขอถามหน่อยว่าคือเขาบอกว่าโยนก้อนหินแรกขึ้นไปแล้วหกวิต่อมาก็โยนก้อนหินที่สองโอเคแล้ว เขาถามว่ามันจะไปสวนกันตอนไหนไอ้คำว่าสวนกันตอนไหนเนี่ยมันทำให้มิวตั้งอะไรขึ้นมาบ้างแบบทำยังคิดว่าจะทำยังไง
ผมคิดตรงนี้ได้ครับเรื่องที่ว่า ต้องมีค่า t ที่
ทีมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะว่าไอ้นี่มันโยนหลังหกวิครับแล้วก็รู้ว่า
อ่า ครับ
h เท่ากันครับ
ครับทำไมรู้ถึงรู้ว่า h เท่ากันครับ
เพราะว่ามันสวนกันนะครับ
h นี่มันวัดจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนหรือวัดจากไหนไปไหนครับ
จากวัตถุถึงพื้นครับ
จากวัตถุถึงพื้นนะโอเคครับมันต้องเท่ากันมันถึงจะสวนกันได้ถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับ
หนูก็เลยตั้ง h ขึ้นมา h ก็คือ s ใช่ไหม
h คือ s ครับ
อ่าแล้วก็แทนค่าอะไรปกติลงไป ถูกไหม
ครับ
โอเคทีนี้ ตรงนี้อ่ะโอเคถือว่าหยวนหยวนให้คิดว่าถ้าละบรรทัดนี้แล้วมาบรรทัดนี้เลยเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะโอเคแล้วก็
พันสองแปดศูนย์แต่มันได้สี่ร้อยยี่สิบ
ขอถามสูตรไม่มี A
ไม่มี A เหรอครับ เอ่อ
ใช้ P
นึกก่อนนะครับ
ได้ครับ
S เท่ากับ U บวก V ส่วนสองคูณ T ครับ
โอเคครับสูตรไม่มี S
เป็นเอ่อ V เท่ากับ U บวก at ครับ
โอเค สูตรไม่มี T
เป็นเอ่อ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกสอง as ครับ
โอเคครับ คือมิวเป็นคนที่แบบ พี่คิดว่าหนูก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ได้ แล้ว คิดว่า ตัวเองเป็นคนขยันไหม
ก็มีขี้เกียจบ้างอะครับ
มีขี้เกียจบ้าง
ครับ
แล้วคิดว่าตัวเองเสียเสียเวลาไปกับอะไรมากที่สุด
ก็บางทีก็เป็นเรื่องเล่นๆนะครับอาจ
เล่นๆ
ครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้มิวส่งโจทย์พี่ส่ายวันละกี่ข้อครับ
ก็หลังจากวันนั้นก็เป็นเจ็ดข้อแล้วครับ
เจ็ดข้อนะครับแล้วรู้ไหมว่าทำไมเราต้องส่งในปริมาณที่เป็นเจ็ดข้อหรือว่าปริมาณแบบค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้เยอะก็จะได้เยอะครับได้ประโยชน์เยอะครับ
อ่า โอเคครับก็คือรู้มากเอ้ยรู้รู้รู้มากรู้เร็วรู้มากสำเร็จเร็วรู้น้อยสำเร็จช้าโอเคแล้วโจทย์ยากสำหรับมิวคืออะไร
ครับ คือโจทย์ที่เราขาดความชำนาญนะครับ
ขาดความชำนาญชื่อโจทย์ที่เราทำไม่ได้แล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคแล้วทีนี้มิวคิดไหมว่าทำไมต้องเป็นโจทย์ยากทำไมถึงต้องทำโจทย์ยาก
เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เอาไว้เฉือนกันในห้องสอบได้ครับ
ก็คือเป็นตัวที่ทำให้เราพัฒนาโอเคโอเคมิวอ่าเราไม่เราเจอกันครั้งแรกถูกไหม
ครับ ครับ
โอเคพี่ก็ยังแบบก็ยังคิดว่าโจทย์ข้อนี้ยังไม่ได้ยากมากนะโอเคสำหรับมิวที่จะเป็นอะไรนะ
เป็นหมอครับ
เป็นหมออยู่ที่เจ็ดข้อเองเหรอเจ็ดก็ควรเจ็ดถึงสิบนะปริมาณก็ควรเจ็ดถึงสิบแล้วก็โจทย์ข้อนี้ยังถือว่าโคตรพื้นฐานเลยโอเคไม่ได้ยากเลยรู้ว่าส่วนกัน h เท่ากันแค่นั้นแหละพอละทีนี้หาโจทย์อย่างนี้ทำได้แล้วก็หาโจทย์ที่มันยากกว่านี้โอเคเป็นตัวตั้งต้นขึ้นไปอีกเนาะให้เรา up skill ของเราขึ้นไป
ครับ
หวังว่าครั้งหน้าเจอกันโจทย์จะยากกว่านี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ